เนี่ย กูเจอยาสุโอะ
เน่าแล้วนะตี้แต่ละตัวเนี่ยนะ
มึงกลัวเหรอเจมส์
กลัว
ไอ้โดสมันต้องตบยาโอให้ได้นะอย่าให้เขาเข้าร่วมนะเขาเพิ่งเวลสี่ให้เขาแบบกลับตัวกลับใจนะโดส
กูถามจริงซัน
แต่ไอโดนแบล็กเมลนะ
กูกูเพิ่งซื้อตัวละครเมื่อกี้เลยนะซัน
เวลร้อยเก้าห้าเจ็ดแสนเก้านี่เล่นแต่แหนหน้าเลยปะเนี่ย
ตัวมันขี้โกงจริงนะเดี๋ยวนะ
อ๋อ skill แรกมันแรงเหมือนกันนะตอนแรกกูนึกว่ามันแรง skill สองกับสี่สิ
ก็ก็ตัวแรงรองจากสแต็กเลยอะ
ได้ข่าวโยนเนี่ยออนไม่ได้
ไม่ต้องห่วงเจมส์ เดี๋ยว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 ได้เห็นว่าว่าที่ที่ว่าที่พูดมาเนี่ยเป็นเรื่องจริง
หรือมึงอยากหรือมึงอยากมาเจอยายายาโอะซัน
ไม่เอาโดส
อย่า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 โออะ
เฮ้ยผมรีโดสดิ
เห็นไหมเจมส์
ว่าคนพูดติดอ่างมันทรมานขนาดไหน
เข้ามาเมียวะ
นอกจากติดอ่างแล้วดิสคอร์ดยังบูลลี่ทำให้เสียงมึงตัด
ได้เจมส์หรือเปล่า
มันเป็นวงการที่เข้าแล้วออกไม่ได้นะเว้ย
ตักเลยเหรอ
วงการพูดติดอ่าง ยาโอหายเนอร์ยาโอหายเนอร์
เอะเอะ เอะ มีแต่เออเต็มไปหมด
มึงไปเอาที่ไหนมาฟิลิปปินส์แครี่เนี่ย
ก็ไม่ได้จะที่ไหนหรอกอยากเล่นเฉย
<laughs>
ชนะง่ายเกินไป
อ๋อเดี๋ยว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 มันไม่เร้าใจใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเอาไอ้ซันแบกไง
เนี่ย
แล้วทำไมเราต้องตายแทน
ตายแทนนะเจมส์โดนดึง
ก็นั่นแหละไม่นานที่เทปจะดึง เซราฟีน
เนี่ย ตอนนี้โดนกดทุกเลน
ไป เฮ้ยเลน
ตอนตอนนี้กูว่าต้องมาเอาเนี่ย โอ้ยยาโอ
ยังจะลงมาอีกเหรอดันลึกขนาดเนี้ยอยู่เนี่ย
ไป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 กูมาด้วย
หายไปไหนแล้ว
Meow.
มีหวาดปะ
นี่
กูไม่มีเทนะ
ชิ้นต่อไปก็จะเป็นไฟเว้ย
แล้วและคือคือทุกวันนี้ยังไม่มีไฟก็เล่นไม่ได้แล้วอะกูคือ
โอ้ได้ไง
กูต้องไปเดินเลนอื่นแบบแก๊งแล้วอะเพราะว่าอยู่เลนมันไม่ได้ฟาร์ม
เห็นไหมกูบอกแล้วแค่เราหลบดึงได้อะเจมส์
ล่างไว้เอ้ยเวลเร็วกูอีก
แล้วทำไมเห็นว่าไม่คนทรมานแทน
ไอ้โดนระหว่างตายนะ
อืม
นี่เราก็หยิบตัวปกติมา
ซันซันมามารับหน่อยได้ปะ
เจ๊จะทำกูรู้สึกผิดดิ
ได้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 ต้องไปไหมไม่ไปแล้วนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
Thank you.
โอ้โห
อย่าโอยาโอลงล่างอย่าโอลงล่างไปหาพวกมึง
เสียทุกอย่างไปได้
แต่ที่แล้วเรายังมีความสุขกันอยู่เลย
ใช่อันนี้เราเบาเกินกันนี่โทษ
กูว่าแล้ว
แต่แล้วมึงก็รู้ตัว
ออนลง ออนลง
ใช่ไหม
ระวังด้วย
โอเคโอเค
มัน มันไม่ได้ลงไปไหนหรอกมันกำลังฟาร์ม
น็อตทำไมมึงอยากเล่นตัวนี้มึงไม่ไปฟาร์มฮาน็อต
ช่วยด้วย
ไอ้เจมหยิบซับก่อน
ไม่นะช่วยอะไรกันนะ
กูเล่นตาอื่น
แชร์ตัวเองแชร์ตัวเอง
แชร์ทำไม
โอ้ thank you
แชร์เราดีกว่า
คือฝั่งเราอ่ะขาด damage แบบหนักหน่วง
เฮ้ยไอ้ซันฟาร์มไปไม่มี damage เลยอะ
แล้วมึงอ่ะ
โหไอ้เหี้ยกูมึงมึงเห็นไหมนะว่ากูฟาร์มได้ไหมไอ้กูยังกูยังไม่มีสิทธิ์เข้าไปฟาร์มเลยอะ
น่าใส่ buff ไงใส่ buff
ที่มึงมาฟาร์มเลนกูไม่ได้สั่งเดี๋ยวกูไปเจอมันก็ได้แล้วกูตัวกูอะมันแค่มันแค่มันแค่ skill ฟาร์มฟาร์มเว้ย
แล้วให้กู บ้าเลย
เพราะมึงเพราะมึงมันต้องไอ้นี่อ่ะมึงเอาต้องเอาหน้าเข้าไปจูบนิดนึง เนี่ยกูแค่ยืนเคลียร์ wave แล้วกูก็ไปทำอย่างอื่นแล้ว
ในปากกูก็ฟาร์มได้แหละ
สนใจไหมสัน
เหี้ย damage แม่งหนักจริงออน
อุ้ยตาย
กราบขอขมาด้วย
แดน่าติแฟดด้วย
ก็รอเพิ่ง ulti ไม่ใช่ ulti เป็น damage passive โดนแล้วกันนะ
จังหวะไฟนุ่นวะ
เฮ้ย โอ้โหเกือบตายทั้งคู่เลยอ่ะ
ไม่เรา กับกับผิดเราก็ได้
กูไม่มี skill สามอ่ะพี่โทษว่ะ กูพยายามมาเลนให้ไวที่สุดอะ ตามมังกรมังกร
ในเมื่อ damage เราสู้ไม่ได้เราก็ฮิวสู้สิ
<laughs> ฮิวสู้แทนไม่ต้องทำ damage อะ
โปรเจกต์กูไม่มีหรอลองเลยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเลยกูไม่มีไอ้นั่น
ออนกลับบ้านนะ
กูมี ulti จับนะถ้ามึงจะเอา
เอาเลยเอาเลย
โอ้โหเยอะ เลย โอ้โหเอ้ย
ออนมาด้วยเหรอ
ให้ให้เทไปไหมให้เทไปไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคโอเค
เรากินเผ็ดเดี๋ยวกัน
เนี่ย มันมันจะกินไม่ได้ดิเพราะมันมันไม่ได้ใช้เทมันเดินลงไปถูกปะล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเท
มันเทลงมา
มันเทมันเท
ใช่อ่ะ เอ้าแต่มันเมื่อกี้มันก็ไม่ได้อยู่เลนนะสงสัยมันกำลังเดินเข้าเลนแล้วมันก็ลงไป
เอ
แล้วแล้วแล้วมึงก็ออกเป็นซับเหมือนกัน
ซินฟีมันต้องซับชิ้นแรกก็เปล่าใช่ไหมแล้วแบบเราค่อยออก damage ต่อทีหลัง
ไม่รู้
ค่อยขึ้นเวทต่อ เอามาฮิวให้มันแรงๆ
แล้วน็อตเราจะ damage ที่ใคร
ซันไงโดดไง
ไอ้เหี้ย
พอแล้วสองคนน่ะ
นี่มันด้ามันเบา
กู
ไม่เบา
น็อตกูต้องออกคาวอยู่นะตอนเนี้ย เมื่อกี้มันเดินมาแบบแบบว่า ให้กวนตีจับเลยนะ
เอาเลยเอาเลย
มันส่งไอ้นี่ขึ้นมาเลนบนว่ะดูเซียน
สวย
แสดงว่าเขาไม่ได้ตีนี่
ไปดีไป
โห damage มันแรงนะเนี่ย
เฮ้ยข่าวมันก็ได้เวทนี่
ได้
ไอ stack stack เวท mythic อะ
มันมันไม่ได้ไอ้นี่ไหมอ่ะถ้าเกิดเป็นลูเดนมันได้เจาะเวทแต่ มันจะแรงกว่าไหม
เอ้าชิบหายอุ้ย
เออเพื่อจะเก็บข้าวไว้หนี
I need healing.
สวย
โดด
ทีกูกูพร้อมแล้ว อู้
โอ้เหี้ยไม่สบายนะ
มีทีมมังกรเลยลูเซียนเทสอยู่บน
ไม่เอาเรื่อง
บ่อน้
มึงดูสองคนนี้ฮิวดิ
อยู่แรงจริงว่ะ
ฮิวเวอร์มากเลยอะ
ไม่ฮิวแรงอะเจเจมไม่ใช่กู
ถอยด้วยพี่ถอยด้วยไม่ได้ไม่ได้เยอะ
ไอ้กูกูกูอยู่กูอยู่กูอยู่
สี่ตัวไอ้
เยอะ
โอเค
แล้วมาหัน
ไม่แตกด้วย
รอดมาสั่น
โอ้โหไอ้บาดแม่งเยอะจริง ดึงโดนได้ไงวะแสดงว่าตรงนี้แม่งก็มีหวาด what the fuck
โดดโดดช่วยกันให้หน่อยโดดโดดโดดยืนกันให้หน่อย
รอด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 
คือถ้าเกิดเมื่อกี้มันมีอ่ะก็คือกูไม่รอดไง
ปล่อยลิฟต์นะ
ไอ้
ถ้าเกิดมันจะขนาดนี้
ำเออ
ชิวโบ
แผน แผนตู้น้ำมันไม่สำเร็จว่ะ
คือเอาแต่ฮิว
นั่นเด็กสมาร์ทไปแล้วนะ
น็อตนี่แผนของมึง
ใช่เดี๋ยวไอ้ซัมก็ได้เล่น
ได้เล่นเดี๋ยวกูให้จบก่อนนะไอ้
เดี๋ยวมันก็ได้เล่น
Meow.
เชี่ยน็อตกูเป็นโยเนะกูไม่ใช่ยาโอกูขอร้องกูแบบกูต้องใช้เวลาในการฟาร์มมากกว่ายาโอถึงหนึ่งเท่าตัว
กูไม่อยากจะด่าว่าคอมโบมึงส้นตีนมากน็อตตี้
<laughs> ด่าด่า
ไม่
คอมโบ
อยู่
เจมส์เป็นคนหนึ่งไง
อะไรเราไม่เกี่ยว เราเป็นผู้บริสุทธิ์ เรามีหลักฐาน
<laughs>
น็อตมึงดูใครเล่นมามึงสารภาพอ่ะ
ไม่ได้ดู
ไม่งั้นถ้าเราเดินก็คือเราเราต้องเดินสามคน
โอ้
ฮิวไม่ทันแล้วน่ะแบบฮิวสองตัวแล้วนะน่ะเมื่อกี้ ลูเซียน damage หนักกว่าว่ะ
ได้ ไม่ได้นะติ
อ๋อมัน
ไม่
โอ้โ
ข้ามเลย
ได้ไม่ได้พี่ออน
ห โวคอมโบกว่าว่ะ เฮ้ยตายแน่
เดี๋ยวมึงเจอกูนักฆ่าปัดไฟ
ไอ้โดสใจเย็น
ตายปะ
เป๋เลย อ๋อรอด หืม
มันแฟดอะไอ ชื่ออะไรวะลูเซียนมันแฟดอะ
ก็สวยนี่ เฮ้ย พี่มึงได้หมดแล้วนะ
สวยพี่
โอ้
สวยครับ
ขอบคุณมาฮิว
สวย ทีมไว้ด้วยทีมโคตรพ่อโคตรแม่ฮิวอ่ะ <laughs> โอ้
เมื่อกี้ไดอาน่ามันเข้ามาแทงป้อมอะ มันก็เลยแบบเสียเลือดในจังหวะบวกเลย
มันหลอนมันหลอนที่กูเข้าไปแช่ยาโอยเมื่อกี้
มันเหมือนจะไม่ดีนะไอ้ตอนจังหวะไอ้โดสเข้าไปแต่แม่งสึกดีเฉย
อืม
เอาตังเอาตัง
กูมีอันตินะกูจับได้อะเอาไหม
ลองใจเย็นถอยดีกว่า
กูเดี๋ยวกูใช้หลักสูตรเจมเลยด้วย
ฮะ นี่กระสุนเราเนี่ย
หลักสูตรรวบรัดไง Void Staff Rabadon
ไปละ
เรียบร้อยไวสตาร์ทลาบาดอน ผู้ผู้สอนได้ตายลงไปแล้ว
ไม่นะเซนเซ
เป็นเพื่อนกูเวลากูถามว่ากูก็จะพูดว่า
เฮ้ยซันขอโทษไม่ได้ดูจอ
เวลามึงจะเรียนอ่ะมึงช่วยเลือกครูหน่อยนะ <laughs> ไปฟาร์ม อยากได้เลย
กูขอขึ้นไปฟาร์มบนก่อนได้ป่ะหรือเล่นไล่บวก
ได้ได้
ไม่ได้หรอวะ
ไอ้โดสถอยได้ปะ
อู้แดน่าติกูต้องไปกันบนอ่ะ
โอ้ กูไม่มีอันตินะอันติสี่สิบวิ
อย่าเลยอย่าเลย ใจเย็นโดส
เชี่ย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 แรงมากแรงมาก อันนี้ไม่ถูกต้อง
กระป๋องฮิวกำลังจะมา
บอกฮิว เนี่ย เรียกนะ
โอ้ โคตรแรง โอ้แรงมากเลย
เฮ้ย
อันนี้ฮิวไม่ทัน
สวย
ยืดระยะ
สวย
สวยครับยาโออยู่กลางนะ
คุ้มคุ้ม
ทำเมติปะ
สวย ได้นะ
ได้ปะพี่สวยครับ
อ๋อยี่พี่มันออกกันนั้นมาเนี่ยว่าออกไซฟอสมามันแรง
ตอนแรกกูไม่นึกว่าแบบ damage จะพอไงกูเลยมันไม่ได้อัปเดตแต่สวยมาก
เอ้ยโดสโดสขึ้นไปแล้วสองตัวข้างหลัง
เพราะอะไรกูกูมาหาเพื่อน กูมาหาเพื่อน
ข้างหลังนะเพื่อนสองตัว
โอเคครับ
โดสกูถอยแล้ว
โอเค
ขึ้นข้างบนนะขึ้นข้างบนขึ้นข้าง
ขึ้นมาขึ้นมา
เนี่ย
บนขึ้นข้างบน
โอเคโอเคโอเค
อ้อมาติไปยังไง
ให้กวนติดก่อน
สวยสวย ulti สวยรถ ulti สวยมาก ออน ulti ไปแล้วครับผม
สวยสวยสวยมาก
เมื่อกี้ถือว่าแจ๋วรถ
อุ้ยอันนี้ไม่สวย อันนี้ผิดแผนสอรี่
แต่ฮิวไม่ทันอะเมื่อกี้
โหคิวแรงมาก แรงมากฟันแรงมาก
ตายตายตาย
สวย
อ่ะว่าที่น็อตพูดว่าฟันจะได้เล่นเป็นของจริงน็อตกูขอโทษ
กราบขอขมาด้วย
วินวอลไปยังไง
บ่อน้ำมา
ได้ยัง
นี่ไงสัตว์
อืออือ
ขออนุญาต
อุ้ยเกี่ยวลง
ที่พี่ไปขนาดนั้นเลยเหรอ
โอ้โหขอบคุณคิว
เอาเอาเอาให้สุดเลย
โอ้โห มึงดูฮิวดิโอ้โหไอ้
มากฮิวเจม
ฮิวเป็นพันมันเนี่ย
ไปดันล่างต่อไหม ล่างเราจะได้ป้อมอีก
แล้วน็อตก็ฮิวไอเจมโอ้โหแผน จะแพลน I'm sorry bro
กราบขอขมาด้วย
กูถามจริงนะ damage ที่ไหนขึ้นเกมอ่ะ
ไม่ ต้นเกมอะนะพี่มันไม่ทรมานหรอกเราเป็นคนรับทุกอย่างเลยนะ
มึงจำโซลกะโซน่าสมัยก่อนได้ไหม
แร่โซนาฮาริก
เราเราแค่อัปเกรดขึ้นมา
ไปกินตาม
ตอนนี้เหมือนกับเป็น carry แทนอะ
ใช่แล้ว
ถ้าพูดก็คือใช่
เฮ้ย
เพราะหน้าที่กูก็คือมีแค่จับจริงๆอะ
เอ้ย
แหมเจอเพื่อนกูไอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อนไม่ถึง
เพื่อนเพื่อนไม่ทัน
คิว ขอบคุณครับไม่กลับเข้ามาแล้ว
อันตีสวยด้วยอันตีสวย
อืม กูเก็บมาให้ไอ้นั่น
มันคือเลือดเต็มข้อมือ
สไลด์เข้าไปรถ
ตัวเดียว อะไรนะ
ไม่ทันแล้ว
กูจะบอกว่ากูกูกูเก็บมา
สายตันไม่อยู่แล้วดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเทมาเดี๋ยวกูเทมาเดี๋ยวกูเทมา
ให้ลูเซียนอย่างเดียวอะ
เอานี่ไหมไปเอานี่ไหม
โอ้มันหลุดปะ ไม่หลุดนี่หว่า
ไม่นะกาก
ไม่หลุดไม่หลุดแต่มันมันเกิดตายเกิดตายสรุปให้เทแบบไหมหรือยังไงฮะ ต้องไหมเดินไหม
ไม่ต้องก็ได้
บาลอนบาลอนเราไปบาลอน
เอ๊ะแต่แบบถือว่าแบบไอ้โดสอันติอันติแจ๋วมากเลยอะสองไฟ
แต่อนาคตไหลอะ
เอออันตีสวย
ที่ผ่านมา
กูรอจับพวกตัวนั้นอยู่เนี่ย
control
ตัวแม่งไม่มี <laughs> ฮิวไม่แรง มังกรสามสิบวิ
กูมีเทนะ มันลงตรงไหนได้บ้างวะไม่ได้ไม่หว่าไม่พี่ว่า
มีวาดนะซันจะแบบเฮ้ย
ลงเลยตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ย
กูจับไดอาน่ามาให้แล้ว
ลูเซียนโลจะตายโทษ ลูเซียนมันโลมากแล้วอะ
โอ้โห
โอ้โหยโซ่
ไฟเมื่อกี้โทษได้ป่ะครูแบบเปิดให้
ไปฟันยังได้อยู่ ฟันยังได้อยู่ฟันยังได้อยู่
ยโซ่แบบเมื่อกี้กี่ตัวทุกตัว โอ้ย
เอาว่ะณัฐพงษ์ว่ะเรียง priority ได้ดีมากฮะ
ไอ้แล้วเหรอ
นี่ไง
โอ้โหเทสมันเล่นดีเลย
จริงจริงจริง
อ้าวตัวคิวเราหายเกลี้ยง
ใช่แล้วโดนโดน
ไอ้โดนใจเย็น
เป่า
นี่นี่นี่
นี่เจอนักดาบ นักดาบ
ไม่ใช่ละ
นักดาบกำลังจะตายแล้ว
มันไม่ได้อ่ะ
ต้องแยกกับมึงแล้วว่าเจมส์
โอ้โหโดนสวยละ
มันมันอยู่มันอยู่ในหมอกเยอะเลนกลางระวัง
ตัวฮิวตายสองไม่ได้นะ
หายละ
มังกรได้ตัวนี้ปล่อยเถอะ
เอ
ร้อย ตายหนึ่งตายสองจบไม่นะ
โอ้โดนพิกออฟ
โหไว
ไป
พี่มึงไกลมาก
ถอยเถอะ
บอกแล้ว
โอ้โหแรง
เราคิดตรงกันอ่ะ
ไม่น่ารอดว่ะ
โอเค damage ไม่พอ
โอ้โห
อ้า
เราเราไม่ผิดเราไม่ผิดเราไม่ผิด
รถออกรถออกไปกันดิป้อมรถออกไปกันป้อมพี่ดู
ไอ้ซัน
ออกไปกันป้อมดิ
มึงไม่ต้องพูด
รถออกไปกันป้อมดิ
มึงไม่ต้องพูด
ทำไมรถไม่ออกไปกันป้อม
มึงไม่ต้องพูด
เจมเราไม่ผิดกัน
อะไรอะไร
เจมาทีแล้วเว้ย
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นรุ่นพี่ผม